วันที่ 6 แล้วก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่จะให้กินยา ที่ผสมอาหาร A3 Plus แล้วก็แช่ยา A2 Plus นะครับ เหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่ก็มีปัญหาตรงที่ว่าอยู่ดีๆ น้ำมันเป็นฟองแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นฟองแบบนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องดี อาจจะมีของเสียอะไรสะสมสักอย่างหนึ่ง แต่มันก็เป็นแค่อ่างโล่งๆ ไม่ได้มีระบบกรองอะไร แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ไม่เคยเป็น เดี๋ยวผมขอเช็คเพศปลาก่อนนะครับ ปลาเป็นเพศผู้ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ ขับเมือกไข่หรือว่าพวกฟองคาวเวลาที่เป็นแบบ เวลาปลาตัวเมียมันได้น้ำใหม่บ่อยๆ มันจะชอบขับเมือกคาวออกมา แต่ตัวนี้มันเป็นตัวผู้ น้ำก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไร ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่ร้ายแรง เพราะว่า คงไม่ใช่เกี่ยวกับแอมโมเนีย เพราะว่าถ้าเป็นแอมโมเนียจริงๆตัวมันต้องแดงแล้ว โดยเฉพาะตันโจเนี่ย ครีบว่ายครีบหางเนี่ยจะแดงก่อนเพื่อนเลย ถ้าสภาวะแอมโมเนียในน้ำสูง ใช้เครื่องมือช่วยสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ ทิ้งไว้1นาทีเดี๋ยวมาอ่านค่ากัน ค่าต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนนะครับ โอ้โห pH สวยมากเลย pH อยู่ที่ประมาณ 7.6 คลอรีนเท่ากับ 0ก็อาจจะเป็นเพราะว่าปลาอาจจะคายเมือกออกมาเยอะนะครับ เพราะว่ายิ่งเปลี่ยนน้ำเนี่ยปลาก็จะยิ่งขับเมือกเก่าออกมา แล้วก็สร้างเมือกใหม่ขึ้นมาปกคลุมตัว ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าเวลาปลามันสร้างเมือกใหม่ตลอดเนี่ย เท่ากับว่ามัน ภูมิต้านทานมันดี มันจะสร้างเกราะป้องกันเชื้อโรคนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าในเมื่อมันไม่มีระบบกรอง เมือกเก่าที่มันขับออกมา มันก็จะลอยอยู่ในเนี้ย ถ้าจะให้ดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นกักโรคปลาใหม่หรือว่ารักษาปลาเนี่ย มีระบบกรองสักตัวก็ดี ไม่จำเป็นต้องมีพวกระบบกรองที่เป็นแบบแม็กอาร์ไบโอติเคิลนะครับ ก็เป็นระบบกรองที่เป็นใยกรองหยาบธรรมดาคอยกรองสิ่งสกปรกแค่นั้นก็พอ วันนี้ก็ เติมยาที่ละลายน้ำ A2 Plus นะครับ แล้วก็ให้อาหารมื้อสุดท้ายนะครับ เป็นอาหารที่ผสมยานะครับ มื้อสุดท้าย แข็งแรงมาก ว่ายรวดเร็ว ถ้ามันว่ายหนีมือได้เนี่ย แสดงว่าฟิตเต็มร้อย